อาหารรสชาติดีมากเลยครับ
น่าเสียดายที่เขาถ่ายอันนี้ที่เขาถ่ายรูป
แล้วมึงมึงมึงไม่ถอดแมส
เฮลิกรีวิวอาหาร แชมป์เยาวชนรีวิวอาหาร
ที่โทรศัพท์ใหม่
มึงใครเนี่ยหรืออ๋อผีน้องเบิร์ดรีวิวอาหาร
ผีน้องเบิร์ด
ผีน้องเบิร์ด วันนี้ผมพา
สวัสดีครับ ผมเฮลิก Channel
นี่ดู
ผมจะมารีวิวสปาเกตตี้
กับผีน้องเบิร์ดแล้วก็
โดนมาดูสปาเกตตี้ครับ
Channel
อันนี้เป็นสปาเกตตี้จากเรือดำน้ำลึกของชื่อว่าไททันเลยนะครับ เป็นเมนูที่จะเสิร์ฟในไททัน เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ
ดูขนาดผีน้องเบิร์ดยังออกมากิน
เป็นรสชาติที่น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ชิมคำแรก
แล้วนุก็กินอย่าง
แล้วผมจะชิมคำแรกเลยนะครับ
นี่ด้วย
เอาเว้ย
รสชาติเป็นไงฮะ
อืม
มันตะเกียบอะไรเนี่ย
ตะกำรสชาติสุดยอดมากเลยครับ สมแล้ว
บอกเลย
นี่ครับ อาหารวันละอปัตตคำนะครับ สุดยอดมาก ร้านนี้เนี่ยผล confirm ครับ
โอ้เอาเฮ้ยดินดินดินว่าไงดิน
จะเป็น ทีมชาติ นี่ผีน้องเบิร์ดอร่อยจริงดู ผีน้องเบิร์ดยังกินสปาเกตตี้
ถ้าเราตั้งใจสังเกตจะเห็นว่า ผีน้องเบิร์ดมันมีหัวนมด้วยอาริแดง
ได้ตอนละ
เออเออไอไอ
ผีน้องเบิร์ดมันเอาแล้ว เรื่องเราไหลอีกรอบไม่ใช่ฮะวินเนอร์เขาเรียกเราไหลอีกรอบไหม
คือจะค่อยเก่ง
ใครก็ตามที่ถือโทรศัพท์กล้องนี้
มาเป็นเกย์
โอ้ข้าว่าว่าจะทำอะไรได้ เต้นซะ
เดี๋ยวคอหักเลยนะ
ผีน้องเบิร์ดวิ่งเข้าหลัง
โอ้ยตัวละครเอกอนิเมะแบบเครียดเออแล้วก็ผมขาว
ชินจิชินจิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หล่อท้อแม่บาลี
ไปหากีตาร์ที่หาย
เรียตักเพลง
นี่คือการ ทำแบบ
เออแตกนะ
ว่าหาไม่เจอ
รสชาติดีมากยอดเยี่ยม
ไม่รู้ว่าเขาหาย
หน้าตาน่ากิน
เอา
ขายเพียง ยี่สิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้น
โอ้โห แล้วอย่างแพง
เก้าร้อยอ่ะพันกว่า
ดีนะ
เลี้ยง
ใน reaction reaction ผีคิว reaction
อืมยังยังเหรอ
อ๋อยัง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 
ผมได้เพิ่มซอสพิเศษชื่อซอสอบัตตะคำ เพิ่มเข้าไปด้วย
กินแล้ว
คุณต้องถูกใจแน่ๆเชื่อผม
กินแล้วเนี่ย กินแล้วเนี่ยสบายมือสบายเท้า ออกกินแล้วหน้าตาสวยหล่อ
เออมึงใส่เอาแต่คำเข้าไปก็ได้ตามใจมึง
ตัวมันตัวละครนี่เวลามันพูดจริงจังแล้วพูดอ่ะ ตัวมันยิ้มอ่ะ นั่งจ้องหน้าโตแล้ว อะไรยังไงยังพูดจริงจังไม่ไหวแล้วปิดแล้วแล้วตาก็ยิ้มอยู่อะยิ้มแล้วตาก็
นุโตโต
บีด ไปลาปี เออก็พูดเฮ้ย
เส้นอืดแล้ว
เอ๊ะเตี้ยอันนี้กินแล้วเหรอกินแล้วเหรอ
กินแล้วหรอกินแล้วหรอ
ดูแล้วไหม สปาเกตตี้นี่ไง
ตลก
ไอ้คุณเข้าไม่ถึง เอาเป็นว่าเราเข้าใจแล้ว
มันเป็นสปา
ถ้ามันไม่เข้าใจจริงมันลดลบค่าสมอง
ค่าสมองเลยไอ้พวกแกค่าสมองเลยไอ้นี่กันเลยไอ้นี่กันเลยไอ้ไอ้ยาบุกิกับโซ
ไอ้นี่ก่อนเลย
ยาบุกิกับโซโดนกันเลยไอ้นี่เพิ่มเพิ่มค่าสมองเพิ่มค่าสมองไอ้นี่
อันนี้อะไรมุกที่อะไรเนี่ย
อ้าวก็สปา
ใช่ไหมสปา
สปามันทำให้หล่อขึ้น
แล้วแล้วค่าสมองอาคาเนะเนี่ย
สปามันทำให้หล่อขึ้นได้ไง
มองว่ากันเองไม่เข้าใจ หน้าก็รู้
เป็นไงสปาต้าอร่อยไหม นี่รสชาติแห่งสปาต้าทั้งเลือดทั้งเนื้อของท่าน สู้กันอย่างเมามันดักแพทริออน บนยอดเขาพาพาลาติปาตาเวลามณีสิกาเฮีย
เฮ้ยพวกคุณทำอะไรแมวผมเนี่ย
ไหนแมว
นอน
ยูมิ
แมวผมตาย โดนดูดพลัง
ยูมิยูมิตาย
โดนบอลฮัสซันดูดพลังชีวิต
ดูพลังชีวิต
อร่อยมากครับอิ่มมาด้วย อิ่ม
งั้นขึ้นไปตีปิงปองต่อให้พวก
เออไปตีปิงปอง เดินทับยัง
ได้เลย
ก็เป็นได้นะครับ วันนี้เป็นรายการผี แล้วก็รายการผี เราเจอผี ผีเอ็กโทผีเอ็กอาร์คุณคุณเห็นผีไหมครับ
เห็นครับผีมันน่ากลัวมากเลย
ไหนผีเอ็กโทครับ
น่ากลัวขนาดนี้วันนี้เราจะมาจับ
ไม่รู้แล้วว่าวันนี้เซย่าน่ากลัวขนาดไหน
สยาตอนนี้เรามีผีตามตุ๋ย ผีตามตุ๋ย
มันน่ากลัวอยู่ที่โรงเรียน
ผีไกเตอร์ ผีไกเตอร์
ไกเตอร์มาเอาไปถ่ายมาเอาไปถ่ายมา
เบไทยมาเบ
ไปคุย
ลากมาลาก
ไกเตอร์ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณหลอน ชัตเตอร์กดติดวิญญาณหลอน กล้องสั่นกล้องสั่น
น่ากลัว
กล้องโคตรสั่น
ใช่ไหมให้กลับเองแล้ว
อันนี้วิธีทำให้กล้องไม่สั่นปะ
มันมีโหมดอยู่
การเดินทางสุดแสนสยองขวัญ
เดินกลับเนี่ยออกมาแล้วยัง
กับผี ผี ผีหนองย่า
ไม่ไม่
ผีหนองย่า
เดินเลยเดินเลยขึ้นเลยเดี๋ยวถ่ายไม่ทันแล้วถ่ายไม่ทันแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ยายยายวิ่งยืนอย่างเงี้ยหันมอง
วินมอไซค์วินมอไซค์ยังมองอะคิดเอาอะ
ยายไม่ยืนเงี้ย มองเกาหัว
ยังไม่หยุดอีก
แยกโทเวิร์ดกับไคเตอร์ของเขา
ผี extrovert กับไกเตอร์โคตรโหด
แอคโทเแอคโทเวตกับไซโคพาธ อืม
ขอดูหน้าหน่อยครับ <laughs> อ่ากลัวจริงๆ ไม่ระวังนี่ทำอะไรไม่ได้
ระวังรถนะเบิร์ด
น้องเบิร์ดเขาทิ้งแล้ว ไอ้คูเวิร์ดแมนกับ
อันนี้
ไคเซอร์ของเขา
ถอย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 
ไปชมครับ ผมครับ สัมภาษณ์ข่าวสดวันนี้นะครับเราพบ แอคโทกับไฮโซพาด
ไซโคพาธเลยครับไซโคพาธไม่ใช่ไฮโซพาธครับ
ไฮโซปิง
ไฮโซผัด
ไซโคพาธ
ไฮโซพาด
นะฮะคนทั้งซอยก็มองก็ไม่มีอะไรมากหรอก
ข่าวด่วนวันนี้เราก็อยากจะให้ทุกคนรับชมกับข่าวของ
โคตรเศร้าอ่ะ
นิว ชาแนล
คนหนึ่งจากจะทำให้รายการนี้มันจบออกไปจากโลกใบนี้ ถ่าย vlog vlog กับผี
เราควรไปนั่งทำคลิปคลิงคลิงกันสักสองสามคลิปอาจจะดังก็ได้นะพี่เนอร์
ดูดิ มันโคตรน่ากลัวอยู่โรงเรียนอ่ะกูไอ้กิจยังกลัวไอ้
ข่าววันนี้ไอ้ยังต้องกลัวนะครับ
น่ากลัวจริงๆ
อันนี้คือใช้ค่าใช้ค่าใช้ค่าสติในการมอง
คุณเฮ คุณเฮลิกซ์รู้สึกว่าไงบ้างครับ
รู้สึกรู้สึกอปัตตคำมากเลยครับ
นี่ใช้ใช้ค่าวินเนอร์วินเนอร์
อยากตะคำตอนนี้
ใช้ค่าอันนี้คือใช้ค่าสติมองแต่ว่าสติที่ทอยได้หนึ่งก็เลยมองไม่เห็นวิญญาณวิญญาณเดินตาม
อย่าเดินตามติด โคตรสยอง
แอครูดกับไซโคพาธของเขา
น่ากลัวจริงๆเลยนะครับ
น่ากลัวมากครับ
น่ากลัวนะครับ
มันจะตาม
แล้วนั่นคือผีที่จ้องเล่นหัว
แล้วคุณมีกล้องใหม่คุณก็อยากจะลองมันเล่น
จ้องจะเล่นหัวของคุณ
โคตรน่ากลัว
เป็นไงบ้างครับคุณวาดเคนกันรู้สึกไงบ้างครับ แน่นอน ครับสัมภาษณ์ครับ
เอลิก เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้
ไม่รู้เป็นไรไหมล่ะ
ผมผมโดนผีไกเตอร์วางกับดักไว้ครับไอ้นั่นมันเอา
มะพร้าว
เจ็บไหม
ไปแล้วครับ
เจ็บไหมโน่เจ็บปะ
เป็นไกเตอร์ตัวที่สองของเขาแอคโทด เป็นไซโคพาธตัวที่สอง
เอาใหม่ครับกล้องไม่ติดครับคุณครับ
โอ้ผมเจอไซโคพาธตัวที่สองครับมันวางแผนที่จะเล่นตัวตูดผม ผมต้องตามไปเอาคืนมัน
พี่เท้าเปล่า พี่เท้าเปล่า
ผมสามารถเอาเท้าผมคืนได้แล้วครับ
เจมีปะเจมีปะ
จากคนเลวคนนี้ชื่ออะไรขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เจมีปะเจมีปะ
โยซึโกะครับ
แต่ว่าแอ๊กแอ๊กเดินเข้าเจพีซื้อของแล้ว
สวัสดีครับผมไม่ตามไหมตามไหมตามไหมตาม
มีนี่
ตามเขาไปถ่ายเลย
ย่าตามไป ไปกูไปอยากกลับบ้าน
แล้วมันก็คงจะติดตามเข้าไปต่อเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยกูเตะแทง ก็ ร้องร้องไห้ที
เนี่ยอันนี้ไม่รู้แน่นอนโดยเด็ก
แสดงว่าไม่มี
นี่คือคนที่พยายามที่จะซื้อเมาส์เขา เขาชอบไหม
อ๋อเรื่องของไอเดีย
เสียเป็นผีให้เลย ไปไหนวะ
มองไม่เห็นไหมพี่เนี่ย
ฮะเมาส์ใหม่เหรอพี่ไม่เอา
มีอ่ะ
พี่ไปดูนู่นดีกว่า
น้องเบิร์ดทำอะไรวันนี้พี่น้องเบิร์ดทำอะไรฮะ
เราเจอผีน้องเบิร์ดที่
น่ากลัวมาก โหขนลุกเลยนะครับ
ทุกคนมีโทรศัพท์ใหม่ไม่อยากใช้
เคยได้มาซื้อที่นี่ไง
กล้องนี้มันถ่ายติดได้ไง
เลยที่นี่ดีนะที่นี่ดี ว่าไหมฮะ
สวัสดีผมคืออาคาเดตัวจริง เฮ้ยเขาหาคอมใหม่คนนี้เขาเขามีปัญหาเรื่องคอมไม่แรง
อะไรอ่ะไม่เอาพี่มีงานไม่เอาไม่เอา
อะไรอ่ะเก้าสิบบาท
นี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำแข็ง เอาไหมพี่ซื้อให้
ไม่เอา อ๋อใช้ได้ เมาพี่แค่มันเอ๋ยนิดหน่อยพี่ไม่มีปัญหา ไม่เอาหรอก
เพื่อการรันจินตนาเกมที่ดีขึ้นการ boost เซิร์ฟเวอร์
เออมีการ boost เซิร์ฟเวอร์ การมา เจ ไอ บี ครั้งนี้มันจะมีความทรงจำที่แสน
มิสเตอร์อาคาเนะ
ไม่ทราบว่าทัศยะคุงอยากได้อะไรเลย
หาเมาส์ไร้สาย
หาด้วย
นี่ก็
งั้นเหรอ
เฮ้ยหาเมาส์ไม่สาย
ทัศยะคุงอยากได้เมาส์มีสายนะ
ครับ
ทัศยะคุงกำลังตามหาเมาส์มีสายเพื่ออะไรนี่อยู่ยารู้หรือเปล่า
รียูยะ
อากาเนะก็มาด้วย แล้วเราก็มีโยสึโกะ
ฉันว่าเขาน่าจะหย่าไอ้ชั่ว
เสียงดังมาก ถ่ายไว้นะฮะคนที่เสียงดังนะฮะ รู้ไหมครับว่ามันแย่มากเลยกับการที่ว่ามีคนเข้าร้านมากมายแต่ไม่ซื้ออะไร มันเป็นการทำร้ายจิตใจพ่อค้าบางประเทศนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับผิดกฎหมายนะครับ
จริงครับ
มันเป็นการทำร้ายจิตใจของผู้ขายนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ถูกต้องนะฮะกับการที่ว่าเราจะซื้อแล้วมีคนเยอะขนาดนี้ มันทำร้ายจิตใจมากเลยครับว่าไงครับทนาย
เอ่อสำหรับผมแล้วคดีนี้เป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาทางเจ้าของร้านเขามีการฟ้องขึ้นมาจริงๆ
โดนฟ้องนะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับคุณเฮลิกว่าไงครับ
ช่วยอะไรไม่ได้
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากครับคุณ
ข้อมูลของผมก็คือ ก็คือว่าปกติแล้วทนายจะมีหน้าที่ช่วย อาจจะช่วยให้เบาเป็นหายหรือหนักเป็นเบาเบาเป็นหายแต่
เอาละครับเราควรจะต้องปลดปล่อยผีหนองเบิร์ดแล้ว
ไม่ได้ครับปล่อยตายอย่างเดียว
น้องเบิร์ด
ไอ้นักกีฬา
นักกีฬาอันนักกีฬาเป็นความเห็นว่าไง
ไม่คือคือถ้าสมมติกูซื้อเมาส์ไปแม่กูจะด่าซื้อมาทำไม
ซื้อมาใช้
เมาส์อันไหนก็เหมือนกัน กูจะโดนอย่างนี้มันด่าอย่างนี้ แม่บอกซื้ออะไรซื้อมาแต่คอมซื้อมาแต่เกมซื้อมาทำไม
ถ้าหากรู้ผ่านเส้นแม่น้ำใส
ไม่ทำได้เลย
สายวานาคุเนะตรงนี้ไปได้ ฐานแม่น้ำสายวานาคุเนะตรงนี้ไปได้ ผมก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ต่อไปเป็นรายการเฮลิกออกเดินทาง
นะครับถ้าถ่ายเอาไว้ตรงนี้แล้วแล้วมันเดินออกไปแล้วมันโดนรถชนนะพี่จะสะใจมากเลยอะไรฮิลิกซ์ออกเดินทาง
เฮลิกออกเดินทางวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่
บอกลาบอกลาผู้ชมหน่อยครับ
รถเห็นรถเบนซ์คันนั้นไหมครับ อันนั้นคือรถพ่ออาคาเนะครับ รถคันนั้น
อ้าวเหรอไปสิ
ไม่ใช่รถ
อ่าไปไปได้ไปเร็วไป
ไป
ไปกลับบ้านไม่เราไม่ต้องข้ามก็ได้
เดินครับสวัสดี
ไปไปไปเดอะบีเทิลไป
ครับสวัสดีครับ
ไปเรียบร้อย อ่าเราก็มาถือกล้องกล้องมันก็มาดี แล้วว่าเดินมันก็ดูสั่นนิดหน่อย เอามาไม่ได้ โอ้ม แล้วมันถ่ายท้องฟ้ามันจะเป็นยังไง ท้องฟ้าก็โอเค
ท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า